สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกข้อมูลน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลที่เอ่อน่าติดตามมากค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นการวิเคราะห์แล้วก็คาดการณ์ผลบอลโดยเฉพาะคู่ใหญ่เลยแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรอง PSG เจอกับอาร์เซนอลค่ะ
ใช่ครับ ข้อมูลที่ได้มานี่ก็มีเอ่อทั้งสถิติย้อนหลัง อัตราต่อรองจากหลาย ๆ ที่เลย แล้วก็มีบทวิเคราะห์ด้วยครับ
ค่ะ เราจะมาลองดูกันนะคะว่าข้อมูลพวกนี้มันบอกอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับเกมนี้บ้าง หรือมีมุมไหนที่มันแบบต่างกันไปให้เห็นภาพรวมมากขึ้น
ครับ แต่ไม่ต้องลงรายละเอียดที่มันซับซ้อนเกินไปนะครับ เอาแบบเข้าใจง่าย
ใช่ค่ะ เป้าหมายเราคือสกัดเอาแก่นสำคัญออกมาให้เข้าใจง่ายๆ เหมือนคุยกับเพื่อนคอบอลนะคะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า
ๆ ครับผม
ก่อนจะไปคู่เอกมีศัพท์พื้นฐานที่เห็นบ่อยๆ ในข้อมูลอย่างการทายผลแบบ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง หรือว่าสูงต่ำ สองจุดห้า ประตู พวกนี้คืออะไรคะ สรุปสั้นๆ ให้หน่อยค่ะ
อ๋อครับสำหรับ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง นะครับ ก็ง่าย ๆ เลย หนึ่ง คือทายเจ้าบ้านชนะ X ทายเสมอ แล้วก็ สอง คือทายทีมเยือนชนะครับผม
ค่ะ
ส่วนสูงต่ำ สองจุดห้า ประตูก็คือทายว่าผลรวมประตูของทั้ง สอง ทีมในเกมเนี่ยจะมากกว่า สองจุดห้า ลูก หรือว่าจะน้อยกว่า สองจุดห้า ลูก ซึ่งอันนี้ก็นิยมมากพอๆกับอีกอันหนึ่งคือ บี ที ที เอส
อ๋อ บี ที ที เอส
ครับ both teams to score ก็คือทายว่าทั้งสองทีมจะยิงประตูได้หรือเปล่าในเกมนั้นๆ นั่นแหละครับ เป็นวิธีดูแนวโน้มการทำประตู
ขอบคุณค่ะ เข้าใจชัดเจนเลย แล้วปัจจัยอะไรบ้างคะที่นักวิเคราะห์เข้ามาจะเอามาพิจารณาเวลาจะประเมินความเป็นไปได้พวกนี้
อืม มีหลายด้านเลยครับ ที่สำคัญสำคัญก็อย่างเช่นเอ่อฟอร์มการเล่นล่าสุดของทั้งสองทีมเป็นยังไงบ้าง ชนะแพ้เสมอมายังไงบ้าง
ค่ะ ฟอร์มล่าสุด
ครับ แล้วก็สถิติเวลาเจอกันก่อนหน้านี้ หรือ head to head นะครับ ว่าใครทำได้ดีกว่ากัน
อือหือ
สภาพความพร้อมผู้เล่นอันนี้ก็สำคัญ มีใครเจ็บ ใครติดโทษแบน โดยเฉพาะตัวหลักๆนะครับ
ใช่ค่ะ ตัวหลักนี้มีผลเยอะเลย
ครับผม แล้วก็ผลงานเวลาเล่นในบ้านนอกบ้าน บางทีมต่างกันชัดเจนเลยนะครับ
จริงค่ะ
และที่ขาดไม่ได้เลย คือแรงจูงใจ ยิ่งเกมสำคัญแบบรอบรองแชมเปี้ยนส์ลีกนี่ โอ้โห แรงจูงใจมาเต็มแน่นอนครับ
ว่าส่งไฟค่ะ
แต่ว่าในข้อมูลก็มีคำเตือนแนบท้ายมาด้วยนะคะว่า อย่าใช้อารมณ์ความชอบส่วนตัวตัดสิน
อ๋อ ใช่ครับ อันนี้สำคัญมาก
แล้วก็อย่าพยายามไล่ตามทุนถ้าเกิดเสียไปแล้ว อันนี้ก็เป็นหลักการสำคัญเหมือนกันเนาะในการดูข้อมูลพวกนี้
ถูกต้องเลยครับ สติสำคัญกว่าอารมณ์เสมอครับในการวิเคราะห์ข้อมูล
ทีนี้พอเราเข้าใจปัจจัยพื้นฐานพวกนี้แล้ว ลองเอามาใช้กับคู่ใหญ่ที่เราจะเจาะลึกกันวันนี้เลย PSG ปะทะอาร์เซนอลที่จะเตะกันกลางสัปดาห์นี้ ข้อมูลจากแหล่งต่างๆ ที่เราได้มามีมุมมองน่าสนใจยังไงบ้างคะ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ เพราะว่าข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งเนี่ยให้ภาพที่ไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่
เอาเหรอคะ
ครับ อย่างเรื่องผลการแข่งเนี่ยแหล่งข้อมูลภาษาไทยกับเอ่อเบตติเมดดูจะมองว่าอาร์เซนอลมีโอกาสชนะมากกว่า นิดหน่อย
อืม
อัตราต่อรองชนะเนี่ยอยู่ประมาณ สองจุดหนึ่งศูนย์ ถึง จุดสองห้า แล้วแต่เจ้าเลย หรือมองว่าอาร์เซนอลอาจจะยิงลูกแรกได้ก่อน
ค่ะ
แต่พอไปดูข้อมูลจากเอ่อ Kick Off กลับให้เปอร์เซ็นต์ชนะของ PSG สูงกว่านิดๆครับ ที่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของอาร์เซนอล
โอ้โห เสียงแตกเหมือนกันนะคะเนี่ย ทำไมมุมมองถึงต่างกันได้ขนาดนี้ล่ะคะ มันสะท้อนอะไรได้บ้าง
คือการที่ข้อมูลมันขัดแย้งกันแบบนี้ อาจจะสะท้อนมุมมองที่ต่างกันไปครับ บางแหล่งอาจจะให้น้ำหนักกับฟอร์มช่วงสั้นๆ ล่าสุดมากๆ
ค่ะ
ก็อาจจะมองว่าอาร์เซนอลที่กำลังร้อนแรง ชนะมาต่อเนื่องเนี่ยน่าจะได้เปรียบ
อืม อืม
แต่บางแหล่งที่เขาใช้โมเดลสถิติแบบระยะยาว หรือพิจารณาปัจจัยแฝงอื่นๆด้วย อาจจะยังให้เครดิตกับเอ่อประสบการณ์หรือความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะ PSG มากกว่า
อ๋อ เข้าใจค่ะ
นี่ก็ชี้ให้เห็นว่าจุดที่นักวิเคราะห์อาจจะเสียงแตกกันเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องฟอร์มปัจจุบันปะทะศักยภาพทีมโดยรวมอะไรทำนองนั้นครับ
เป็นไปได้ค่ะ แล้วเรื่องการทำประตูล่ะคะ มีแนวโน้มไปทางไหนยิงกันเยอะหรือว่าจะเน้นเหนียวแน่นกันคะ
เรื่องนี้ก็ก็เห็นต่างกันอีกครับ
ค่ะ
ผม Kick Off เนี่ยเขามองว่ามีโอกาสสูงเลยที่ประตูรวมจะเกิน สองจุดห้า ลูก
อ๋อ ยิงเยอะ
ครับ อัตราต่อรอง over สองจุดห้า อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหกเจ็ด แล้วเขาก็ยังแนะนำว่า บี ที ที เอส หรือทั้งสองทีมยิงได้ ก็น่าสนใจเหมือนกัน อัตราต่อรองประมาณ หนึ่งจุดห้าเจ็ด ซึ่งมันก็บอกเป็นนัยๆว่าเกมอาจจะเปิดแลกกัน
ค่ะ
แต่ในทางกลับกัน แหล่งข้อมูล Live Stream กลับคาดการณ์ว่าประตูรวมน่าจะต่ำกว่า สองจุดห้า ลูกซะงั้น
อ้าว
ครับ อัตราต่อรอง under สองจุดห้า อยู่ที่ประมาณ สองจุดหนึ่งศูนย์ แถมยังฟันธงสกอร์แค่ หนึ่งศูนย์ ด้วยซ้ำไป
โห ไปคนละทิศเลยนะคะ ฝั่งหนึ่งมองว่าเปิดเกมรุกยิงกันเยอะ อีกฝั่งมองว่าระวังตัวประตูไม่น่าเยอะ แบบนี้แสดงว่ารูปเกมนี้น่าจะคาดเดายากมากๆเลยสิคะเนี่ย
ใช่ครับ มันสะท้อนเลยว่าเกมนี้มีโอกาสออกได้หลายหน้าจริง ๆ ขึ้นอยู่กับแท็กติกในสนามสถานการณ์เฉพาะหน้าด้วย
ค่ะ
แหล่งที่มองว่าประตูเยอะอาจจะโฟกัสไปที่เกมรุกของทั้งสองทีมเลย ที่มีตัวอันตรายอย่างโอเดการ์ดซาก้าของอาร์เซนอลหรือเดมเบเล่ วิทินยาของแปแอเช
อืม
ส่วนแหล่งที่มองว่าประตูน้อย อาจจะให้น้ำหนักกับความกดดันในเกมใหญ่ ๆ แบบนี้ ที่อาจจะทำให้ทั้งสองทีมเล่นเอ่อรัดกุมกว่าปกติ
ก็เป็นไปได้ค่ะ เกมใหญ่ ๆ มักจะเกรงๆกัน
ครับ ประกอบกับฟอร์มอาร์เซนอลที่เขาก็ดูดีนะ ไม่แพ้ใครมาหลายนัดในยุโรป ส่วนแปแอสเชแม้มันจะมีสะดุดในเกมรับให้เห็นบ้าง แต่เกมรุกเขาก็ยังอันตรายอยู่ดี
แล้วถ้าให้ประเมินรูปเกมน่าจะออกมาแนวไหนคะ อาร์เซนอลเหมือนจะได้เปรียบในบ้านด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ตามข้อมูลคาดว่าอาร์เซนอลในฐานะเจ้าบ้าน ก็น่าจะพยายามครองเกมบุกกดดันสูงตั้งแต่ต้นเกมเลย ใช้ความเร็วของผู้เล่นริมเส้น
ค่ะ
ส่วน P S G น่าจะมาแบบรัดกุมหน่อย เน้นความแน่นอนในการครองบอลแล้วก็อาศัยจังหวะโต้กลับเร็ว หรือไม่ก็ความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นในการสร้างความแตกต่างครับ
ข้อมูลหลากหลายแง่มุมจริง ๆ ค่ะ ทั้งสถิติ อัตราต่อรอง การวิเคราะห์ฟอร์ม แท็กติก ที่บางทีก็ชี้ไปคนละทางเลย
ครับผม
ทำให้เห็นเลยว่าเกมนี้มันสูสี แล้วก็มีปัจจัยซับซ้อนเยอะมากจริง ๆ นะคะ
ถูกต้องครับ การวิเคราะห์พวกนี้มันช่วยให้เราเห็นภาพที่เป็นไปได้จากข้อมูลที่เรามีอยู่ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเสน่ห์ของฟุตบอลจริง ๆ ก็คือความไม่แน่นอนในสนามเนี่ยแหละครับ
นั่นสิคะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอเมื่อเกมเริ่มขึ้นครับผม
จริงค่ะ น่าคิดต่อไปนะคะว่านอกจากปัจจัยใหญ่ ๆ ที่เราคุยกันไปทั้งฟอร์ม สถิติ แท็กติก ความพร้อมผู้เล่น หรือว่าแรงจูงใจแล้วเนี่ย มันอาจจะมีรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ อื่น ๆ อีกไหม ที่บางทีคนอาจจะมองข้ามไป แต่กลับส่งผลชี้ขาดเกมใหญ่ ๆ แบบนี้ได้
อืม น่าคิดครับ
ลองเก็บไปขบคิดกันดูนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ
ขอบคุณครับ